ความจริงของโรเจอร์ชื่อเต็มๆของเขาถูกเปิดเผยทำให้ทั้งโลกนี่ถึงกับช็อกไปเลยครับและในตอนล่าสุดนี้มีการเปิดเผยถึงคนตระกูลดีอีกคนหนึ่งครับผมเป็นคนที่เราก็ไม่เคยคาดคิดไปก่อนเลยครับว่าเขานั้นจะเป็นคนตระกูลดีด้วยเหมือนกันนะสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับสำหรับมังงะวันพีซตอนที่ 1120 ครับสัปดาห์ที่แล้ววันพีซงดนะครับแฟนๆวันพีซก็อาจจะเงียบเหงาไปเล็กน้อยถึงปานกลางครับผมแต่ไม่เป็นไรครับอาทิตย์นี้กลับมาแล้วจ้ากลับมาพร้อมกับข่าวดีที่ผมจะบอกว่าสัปดาห์หน้าวันพีซไม่งดนะจ๊ะเราจะได้ดูวันพีซต่อเนื่องกันอีกสัปดาห์หนึ่งนะผม <laughs> คือยังไงวะเนี่ย กูต้องแบบดีใจกับการที่วันพีซไม่งดแล้วนะทุกวันนี้นะอ่ะโอเคครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับผมอ่ะมาเข้าสู่เรื่องราวในตอนล่าสุดนี้กันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับมีการย้อนอดีตของดร.เวก้าพังแล้วก็ดร.โคลเวอร์ครับเป็นการรำลึกความหลังที่พังฮาซาร์ครับโดยดร.โคลเวอร์ก็บอกกับเวก้าพังครับว่าตัวโคลเวอร์เองเนี่ยมีชื่อดีอยู่ด้วยเหมือนกันครับแบบก็นับว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับผมโคลเวอร์เองก็เรียกว่าไงอ่ะเป็นคนตระกูลดีเหมือนกันนะ โอ้คนตระกูลดีนี่มีแต่คนเด็ดๆด้วยกันทั้งนั้นเลยนะและเหตุการณ์ก็กลับมาที่ปัจจุบันครับแอตลาสนั้นเดินทางมาถึงที่เรือเทาสั้นซันนี่ครับแอตลาสนั้นมีการเผชิญหน้ากับวินาซิจูโร่ด้วยครับแอตลาสนั้นต้องการที่จะช่วยเหลือให้เรือเทาสั้นซันนี่นั้นเนี่ยหลบหนีไปได้ครับส่วนทางด้านห้าผู้เฒ่าคนอื่นๆเนี่ยก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะหยุดยั้งการออกอากาศของดร.เวก้าพังให้ได้ครับทางด้านหุ่นยนต์ยักษ์เอเมดครับผมบอกครับว่าเมื่อถึงเวลาคับขันเมื่อถึงเวลาที่ถูกต้องดังนั้นเนี่ยตัวเขาเนี่ยจะต้องใช้สิ่งนั้นและในช่วงท้ายของตอนนี้ครับเวก้าพังได้กล่าวออกมาครับว่าโกดีโรเจอร์และก็สมาชิกในกลุ่มนั้นเป็นคนเพียงแค่กลุ่มเดียวที่รู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของโลกใบนี้ซึ่งพอมีการพูดชื่อเต็มออกมาว่าชื่อโกดีโรเจอร์เนี่ยก็เลยทำให้คนที่เพิ่งจะได้รู้ชื่อเต็มของโกดีโรเจอร์เนี่ยครับก็ต่างรู้สึกแปลกประหลาดรู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับว่าตัวโรเจอร์นั้นเนี่ยก็มีชื่อดีเป็นชื่อกลางเหมือนกันอะไรแบบนี้นะอ่ะแล้วทั้งหมดนี้ครับผมก็จะเป็นการอัปเดตแบบสั้นๆนะผมอัปเดตแบบเร่งด่วนในตอนล่าสุดนี้ครับเมื่อจบเนื้อหาของการอัปเดตด่วนแล้วครับเราก็มาต่อกันที่ช่วงถามดีๆตอบกวนๆกันต่อเลยดีกว่าครับคำถามนี้บอกว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าอาจารย์แกเขียนแบบเต็มๆเนี่ยตอนหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ที่ประมาณกี่หน้าครับก็เนื่องด้วยวันพีซเมื่อตอนที่ 1119 เนี่ยมันมีแค่ 13 หน้าใช่ไหมครับคนนี้เขาก็เลยตั้งคำถามนะครับว่าอ้าวถ้าเกิดว่าเป็นปกติที่แบบมันไม่ใช่ 13 หน้านะมันจะมีกี่หน้าอะไรแบบนี้ครับเท่าที่ผมไปไล่ย้อนดูนะมันก็จะมีวันพีซทั้งตอนที่มี 15 หน้ามี 17 หน้าแล้วก็ 19 หน้าก็มีครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในช่วงหลังนี้ครับผมอาจารย์ด่านั้นมักจะเขียนวันพีซอยู่ที่ตอนละ 17 หน้าครับซึ่ง 17 หน้านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหักภาพที่เป็นหน้าปกไปนะครับผมมันก็จะเหลือเนื้อหาของวันพีซอยู่ที่ 16 หน้านั่นเองครับคอมเมนต์นี้ยาวหน่อยแต่ก็น่าสนใจครับเขาบอกครับว่าพลังของบอนนี่เนี่ยควรที่จะเป็นแบบว่าแตะลูฟี่แล้วก็ให้ลูฟี่นั้นมีอายุในวัยที่เก่งที่สุดมีการยกตัวอย่างด้วยนะครับอย่างเช่นแตะให้ลูฟี่มีอายุเท่าแชงนะครับซึ่งก็จะเป็นช่วงอายุที่มีทั้งความเก่งกาจมีความเก๋าร่างกายกำยำเป็นช่วงวัย peak ๆอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ไม่ควรที่จะทำให้พลังของบอนนี่นั้นกลายเป็นเทพนิกาแบบลูฟี่เลยเพราะมันไม่ค่อยเข้ากับพลังผลปีศาจของบอนนี่นะสำหรับเรื่องการปรับเปลี่ยนอายุเนี่ยพอเราได้เห็นบอนนี่ใช้ความสามารถมาหลายต่อหลายครั้งนะครับผมรู้สึกได้ครับว่ามันต้องเป็นการแบ่งแยกกันนะครับคือถ้าเรื่องของการปรับเปลี่ยนอายุให้กับตัวเองเนี่ยแล้วแบบเป็นการ buff พลังให้ตัวเองเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นเนี่ยอันเนี้ยบอนนี่สามารถใช้ความสามารถในการปรับเปลี่ยนอายุให้ตัวเองเก่งขึ้นอันเนี้ยบอนนี่ทำได้ซึ่งเราก็เห็นแล้วครับแต่ถ้าเกิดว่าบอนนี่ใช้พลังในการปรับเปลี่ยนอายุไม่ว่าจะเพิ่มอายุหรือลดอายุก็ดีไปใช้กับบุคคลอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นลักษณะของการ buff ให้มันเก่งขึ้นครับแต่ว่ามันจะเป็นการ nerf คู่ต่อสู้ให้อ่อนแอลงในทางใดทางหนึ่งครับเช่นไม่แก่งากไปเลยก็แบบเด็กซะจนต่อสู้ไม่ได้ไปเลยนะครับผมมองว่ามันน่าจะเป็นลักษณะแล้วก็การใช้พลังของบอนนี่นะการเพิ่มพลังเพื่อ buff ตัวเองทำได้ครับแต่ถ้าไปปรับอายุให้กับคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นการ nerf บุคคลอื่นนะครับผมดูแล้วเนี่ยเรายังไม่เห็นทักษะที่บอนนี่นั้นจะไปปรับอายุคนอื่นให้คนอื่นนั้นเก่งหรือแข็งแกร่งขึ้นมาได้ครับซึ่งถ้ากับว่าถ้าเราจะคาดหวังให้บอนนี่ไปทำการลดอายุตัวละครที่มันแก่ๆให้กลับมาสู่วัยหนุ่มนะครับเราก็จะได้แบบใช้พลังของวัยหนุ่มใช้พลังในช่วงยุคทองของตัวเองได้อย่างเต็มที่อะไรแบบนี้เนี่ยก็ณตอนนี้ครับผมเรายังไม่ได้เห็นวี่แววในลักษณะนั้นครับถึงแม้ว่าถ้าบอนนี่ทำได้มันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆตัวละครก็ตามทีนะ <laughs> แต่นั่นแหละครับผมดูแล้วยังไม่ได้มีท่าทีที่บอนนี่จะใช้ความสามารถในลักษณะนั้นได้นะแต่ไม่เป็นไรครับผมก็รอดูแล้วกันนะครับผมเพราะว่าพลังของบอนนี่ต้องบอกว่าเอาเข้าจริงแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าใส่ลูกเล่นพิสดารอะไรเข้าไปได้เยอะเหมือนกันครับผมขนาดเป็นเทพนิกาบอนนี่ยังทำได้เลยนะ <laughs> อาจจะมีการปรับอายุตัวละครแก่ๆให้กลับมาสู่วัยหนุ่มให้เราได้เห็นในภายหลังก็ได้ละมั้งนะส่วนเรื่องการที่บอนนี่กลายเป็นเทพนิกาเนี่ยก็บอกว่าคนก็บ่นกันพอสมควรแหละครับผมแต่จากตอนล่าสุดที่เราเห็นเลยเนี่ยเราก็จะเห็นเลยครับว่าบอนนี่ใช้ท่าอนาคตที่บิดเบี้ยวจนเธอนั้นกลายเป็นเทพนิกาได้ก็จริงอยู่ครับแต่มันก็มีข้อจำกัดนะผมเธอนั้นเป็นเทพนิกาได้แค่แป๊บเดียวครับแล้วก็ใช้ท่าโจมตีแค่ท่าเดียวเองเนี่ยเธอก็ถึงขีดจำกัดของเธอแล้วครับแล้วก็แบบแฮกหมดแรงอะไรกันไปครับผมก็เท่ากับว่ามันก็โกงนะครับผมในการเป็นเทพนิกาได้ครับแต่ก็ไม่ได้โกงจนสุดโต่งหรือว่าโกงจนเวอร์วังอลังการสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าช่วงระยะเวลาในการใช้ร่างเทพนิกาของบอนนี่ได้นั้นเนี่ยมันน้อยถึงน้อยมากจริงๆนะคอมเมนต์นี้บอกว่าผมชอบช่วงเวลาอัปเดต final ที่สุดเลยพอฟังพี่เล่าแล้วเนี่ยอารมณ์มันเข้าถึงเหมือนเห็นตัวละครขยับอยู่เลยครับมันสนุกมากจริงๆก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อุตส่าห์ติดตามดูผลงานนะครับผมเองก็จะพยายามทำคลิปสนุกๆนะครับออกมาเรื่อยๆนะก็หวังว่าจะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคอมเมนต์นี้บอกว่าพักผ่อนบ้างนะพี่ก็ต้องขอขอบคุณที่เป็นห่วงกันนะครับคือ เนื่องด้วยเวลาเราลงคลิปเนี่ยมันจะแบบตีสองบ้างตีสี่บ้างอะไรเงี้ยนะผมหรือบางทีก็แบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย <laughs> คนก็เป็นห่วงเรานะอ่ะก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับแต่ก็ผมเองก็พยายามที่จะดูแลสุขภาพตัวเองอยู่นะครับถึงแม้ว่าเราจะรอทำคลิปกันแบบทั้งวันทั้งคืนนะครับแต่พอทำคลิปเสร็จเนี่ยผมเองก็ไปนอนไปพักผ่อนแล้วครับผมแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณที่อุตส่าห์เป็นห่วงกันนะคอมเมนต์นี้ไม่เกี่ยวกับวันพีซครับผมแต่ว่ามีคนพยายามที่จะแนะนำในลักษณะนี้ของผมมาสักพักแล้วเหมือนกันนะไม่ใช่แค่ในคอมเมนต์นี้นะมีคน inbox มาพูดกับเราก่อนหน้านี้ก็มีครับก็คือคนนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เราเนี่ยทำเรื่อง Kingdom นะครับเขาบอกว่าไม่เห็นคนไทยทำเรื่องนี้ไม่เห็นมีใครสปอยเรื่องนี้เลยทั้งนั้นที่มันก็สนุกมากๆอะไรประมาณนั้นครับผมเองก็ยังไม่ได้มีโอกาสอ่าน Kingdom นะคือต้องบอกว่าผมเนี่ยทำคลิปวันพีซเป็นหลักก็จริงอยู่ครับแต่การ์ตูนเรื่องอื่นๆๆๆเนี่ยเราติดตามเยอะพอสมควรนะผม <laughs> แล้วคือโอเคแหละก็เข้าใจแหละว่ามันมีการ์ตูนสนุกหลายเรื่องที่เพื่อนๆนะครับหรือว่าแฟนเพจเราแนะนำให้อ่านนะครับผมแต่คือต้องบอกว่าผมไม่สามารถที่จะไม่จะตามอ่านการ์ตูนทุกเรื่องในโลกนี้ได้ก็จะ <laughs> บางเรื่องมันสนุกผมก็อยากอ่านแต่คือผมไปตามไม่ไหวก็จะแบบโอ้เราเองก็ตามการ์ตูนที่เรื่องที่เราแบบชอบแล้วก็สนุกอยู่ก็เยอะแยะมากมายแล้วนะและนอกจากนี้ครับนอกจากเรื่อง Kingdom แล้วเนี่ยยังมีคนแนะนำเรื่อง Berserk ด้วยครับเรื่อง Berserk เองเนี่ยผมก็ได้ยินกิตติศัพท์มานะครับว่าโหเป็นการ์ตูนที่แบบว่าโคตรเดือดโคตรโหดนะครับผมเป็นการ์ตูนที่มีแฟนๆเนี่ยแนะนำมาอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าสำหรับการ์ตูนเรื่อง Berserk เนี่ยผมยังไม่ได้เคยติดตามนะครับผมยังไม่ได้เคยอ่านเนื้อเรื่อง Berserk เลยครับลึกๆเองนี่ก็มีการคิดไว้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าการ์ตูนที่เราตามอยู่เบื่อๆเนี่ยการ์ตูนลำดับถัดไปถ้าผมอยากจะลองเปิดใจอ่านการ์ตูนใหม่อีกสักเรื่องหนึ่งนะผมสำหรับตัวผมเองนะผมก็อยากจะอ่าน Berserk นะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสอ่านตอนไหนนะครับผม <laughs> แต่ต้องบอกว่า Berserk นี่คนก็แนะนำมาเยอะอะไรกันพอสมควรนะคือก็เข้าใจแหละครับว่าการ์ตูนสนุกสนุกเนี่ยแฟนๆแนะนำให้เราตามเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรแบบนี้ครับอย่างเรื่อง Kingdom เองเนี่ยคนแนะนำมาหลายครั้งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าคนแนะนำเยอะขนาดนี้เนี่ยมันต้องเป็นการ์ตูนที่แบบเจ๋งแล้วก็เป็นการ์ตูนที่สนุกมากๆเรื่องนึงอะไรอย่างงี้นะผมเคยไปร้านหนังสือแล้วเคยเล็งๆว่าเอ๊ะจะซื้อมาอ่านดีไหมแต่ปรากฏว่า Kingdom นี่แม่งการ์ตูนแม่งไป60กว่าเล่มแล้วอ่ะ <laughs> แล้วผมแบบกว่าจะไล่อ่านให้ครบแบบเล่มปัจจุบันนี่คือกูตายพอดีอะไรเงี้ย <laughs> เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะโอเคเรายังไม่ได้มีเวลาที่แบบจะตามเนื้อหาให้มันมาถึงปัจจุบันกันสักขนาดนั้นพักก่อนขอพักก่อนแล้วกันนะสำหรับเรื่อง Kingdom นะ <laughs> ก็เลยกลายว่าการ์ตูนดังๆหลายเรื่องเนี่ยมันเนื้อเรื่องมันไปไกลแล้วไงครับผมซึ่งถ้าผมจะไปตามอ่านเนี่ยผมที่ต้องเริ่มตั้งแต่ศูนย์มาจนถึงเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยโอ้โหมันใช้ระยะเวลาในการไล่ตามเนื้อหาในการอ่านแล้วก็คลุกคลีกับมันเยอะกันพอสมควรนะผมก็เลยรู้สึกว่า อยากอ่านแต่ก็มีความท้อเลยว่ามันไกลเหมือนกันนะเนี่ยกับเนื้อเรื่องที่เราต้องมาเริ่มต้นใหม่อะไรนี้นะก็เลยกันว่าบางทีสนใจนะแต่มันก็ยังไม่ได้มีโอกาสแบบจริงๆจังๆสักทีนะผมที่จะไปติดตามการ์ตูนทุกเรื่องที่เพื่อนๆหรือแฟนเพจเขาแนะนำมานะ FC จากสปป.ลาวช่องนี้อธิบายสนุกที่สุดแล้วขอบคุณมากนะครับผมต้องบอกว่าช่องเรานี่ก็มี FC จากลาวเยอะพอสมควรนะเห็นแฟนๆจากทางฝากฝั่งลาวก็คอมเมนต์มาทักทายเราอยู่เรื่อยๆนะผมก็ต้องขอขอบคุณเหล่าบรรดาเพื่อนบ้านที่แสนดีด้วยนะผมที่อุตส่าห์มาติดตามเรานะคอมเมนต์นี้น่ารักนะครับเขาบอกว่าทำไมไม่ทำเนื้อเค็มเนื้อฝอยบ้างครับได้โปรดเห็นใจบังแบบผมบ้างผมอยากจะอุดหนุนนะครับน้องชายดูทุกคลิปเลยแต่ละคลิปเนี่ยดู 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมาตลอดเลยที่หลังเนี่ยทำเนื้อมาขายบ้างนะน้องชายจะได้อุดหนุนต้องขอขอบคุณบังมากครับที่ดูเราตลอดแล้วก็อยากจะอุดหนุนเรานะครับแต่ประเด็นคือผมไม่ได้กินเนื้อนะผมพอผมไม่ได้กินเนื้อเนี่ยผมก็เลยเรียกว่าไม่สามารถที่จะขายเนื้อได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่กินเนื้อเราก็ไม่สามารถที่จะ test รสชาติเนื้อหรือว่าคุณภาพของเนื้อได้ว่ามัน work หรือไม่ work นะ ผมถือคติที่ว่าอะไรที่เราไม่กินไม่ใช้เราก็ไม่ขายนะผมเพราะว่าเราต้องใช้สิ่งนั้นนะเพื่อเป็นการการันตีคุณภาพในตัวมันเองนะอย่างหมูเค็มหมูฝอยเนี่ยผมกินแล้วแบบว่าโคตรจะอร่อยนะผมโคตรจะชอบหมูเค็มหมูฝอยที่ผมขายนะผมก็เลยกล้าที่จะขายหมูเค็มหมูฝอยของผมนั่นแหละครับแต่ไม่เป็นไรครับผมบังเองก็แสดงความคิดเห็นมาอย่างนี้เนี่ยผมก็รับรู้ได้ถึงความจริงใจของบังเนี่ยนะครับว่าบังเนี่ยอยากจะสนับสนุนผมจริงๆนะแล้วก็อยากจะอุดหนุนผมจริงๆนะแต่ไม่เป็นไรครับผมบังไม่ได้อุดหนุนผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะผมเห็นบังแสดงความจริงใจออกมากันสักขนาดนี้เนี่ยผมเองก็มีความสุขมากๆนะครับที่มีผู้ติดตามที่ทั้งใจดีนิสัยดีแล้วก็น่ารักแบบบังแบบนี้ครับขอแค่บังติดตามผมไปนานๆอย่างนี้ผมก็ขอบคุณมากๆแล้วล่ะครับคอมเมนต์นี้บอกครับว่าวันนี้เนี่ยสุดหล่อลงคลิปไวนะครับเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าไอ้ลงคลิปไวหรือลงคลิปช้าเนี่ยผมรู้สึกเฉยๆนะผมรู้สึกชอบประโยคที่เขาบอกว่าผมหล่อนี่แหละ <laughs> ชอบอยู่ประโยคเดียวแหละนานๆทีจะมีคนชมเราหล่อนะอ่ะก็ขอขอบคุณแล้วกันนะผมที่ชมว่าหล่อนะจริงๆผมก็พอรู้ตัวแหละว่าเราก็หน้าตาดีนิดนึงอ่ะนะคนก็ชมว่าเราหล่อเรื่อยๆอะไรแบบนี้นะตุ้ย <laughs> งานอวยตัวเองก็มานะอ่ะโอเคครับผมก็ขอจบช่วงถามดีๆตอบกวนๆแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้อีกเช่นเคยครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ